สาวก MU-X ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวปรับราคาลงมาเป็นพิเศษเลยล็อตนี้เหลือเพียงแค่ สิบ กว่าคันเท่านั้นเองมีทั้งสีบรอนซ์สีดำเหลือเพียงแค่ สอง คันนะคะ คุณลูกค้านอกนั้นติดจองหมดแล้ว ออปชั่นตัวท็อปทุกอย่างจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก MU-X ห้ามพลาดขอรายได้เพียงแค่ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ สนใจคันไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามี สอง สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะสำหรับวันนี้จะมาอัปเดตสาวกรถ Isuzu mu-X กันเลยนะคะ คุณลูกค้าตอนนี้ปรับราคาลงมาแล้วนะคะ จากราคาเดิมปรับลงมาให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ ใครที่เป็นสาวก MU-X บอกเลยว่าห้ามพลาดตัวท็อปกันทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ ยี่สิบ กว่าคันเท่านั้นเองนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูเลยนะคะ สนใจคันไหนรีบแจ้งรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ มีทั้งสีบรอนซ์เงิน สีขาว สีดำ มีให้เลือกเพียบกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้ารีบโทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลย ขอรายได้เพียงแค่ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละคันกันเลยนะคะ ทุกตัวทุกคันนะคะ เป็นตัวท็อปกันทั้งนั้นเลยนะคะ มาดูคันแรกกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ตัวท็อปแบบนี้นะคะ Isuzu mu-X สามจุดศูนย์ Navi ขับ สอง ปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับตัวนี้ปรับราคาลงมาแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ ปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยให้กับคุณลูกค้าหมดแล้วในส่วนของภายในนะคะ เบาะหนังสีเบจปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้พร้อมตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สนใจคันนี้นะคะ ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับจอกลางพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆนะคะ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทอ่ะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ที่เก็บสัมภาระพื้นที่กว้างขวางสามารถพับเบาะได้ติดแอร์รอบคันให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแน่นอนนะคะ MU-X สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพันสิบแปด นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจับไปเลย ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ คุณลูกค้ามาดูคันต่อไปด้านหลังของเรานี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่แสนสอง เลขไมล์แสนสองนะคะ Isuzu mu-X นะคะ สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพันสิบแปด นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เลขไมล์แสนสองราคารุ่นปีเดียวกันแตกต่างกันที่เลขไมล์สีดำอีกหนึ่งสีตอนนี้เหลือเพียงแค่สองคันสุดท้ายเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Isuzu mu-X หนึ่งจุดเก้า นะคะ The Onyx ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์แสนห้านะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวก่อนเป็นโฉม Minor Change มาให้กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถมาให้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยตัดขอบด้วยโครเมียมมากันศาสตร์ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำมาให้พร้อม หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ คุณลูกค้าพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ เบาะหนังสีดำปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ มีจอกลางมาให้ลูกให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยสามารถพับเบาะตรงด้านหลังได้อีกด้วยนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ The Onyx ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ ตัวท็อปเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวด้วยนะคะ อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ตัวนี้ ปรับราคาลงมาจากเดิม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ Isuzu mu-X นะคะ สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพันสิบแปด นะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ ตัวนี้นะคะ ทะเบียนนี้ สามแปดเจ็ดแปด นะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสองพัน เช่นเดียวกันนะคะ หมื่นสองพัน เหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้นะจ๊ะพี่ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ติดจอง ตัวนี้ติดจองไปแล้วนะคะ ตัวนี้ติดจองไปแล้วนะคะ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งคันนะคะ สีบรอนซ์เงินเช่นเดียวกันปรับราคาลงมา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้ Isuzu mu-X สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ สาม หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีดำตัวนี้ปรับราคาลงมาเหลือเพียงแค่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ทะเบียนนี้ติดจองเหลือสีดำเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นเองนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้าง เราดูด้านหลังหมดแล้วนะคะ มาดูด้านหน้า ด้านหน้าของเราจะมีในส่วนของตัวนี้เลยนะคะ Isuzu mu-X สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพันสิบแปด นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ทุกคันปรับราคา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลดราคาลงมา หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวเหลือเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย กระจังหน้าแบบโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ภายในเราปรับสภาพให้กับคุณลูกค้าทุกอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าภายในนะคะ เบาะหนังสีเบจปรับสภาพทุกอย่างให้เรียบร้อยตัดด้วยลวดลายน้ำไม้ ลวดลายไม้สวยงามนะคะกลิ่นใหม่ๆยังอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สามารถพับเบาะลงได้นะจ๊ะพี่สามารถพับเบาะลงมาได้ กดตรงนี้ขึ้นนะคะ พับเบาะลงได้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ จอกลางมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยหมดเลยนะคะ ฟิล์ม ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Isuzu mu-X สามจุดศูนย์ Navi ขับ สอง ปี สองพัน สิบแปด นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะ มาดูอีกคันต่อไปกันเลยนะคะ สีดำรู้สึกว่าหลุดจอมาหนึ่งคันอยู่ตรงด้านหน้า เดี๋ยวพิงพาดูกัน นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์แสนสี่นะคะ เลขไมล์แสนสี่นะคะ Isuzu mu-X สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพันสิบแปด นะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ ตัวนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าใครที่เป็นสาวก mu-X บอกเลยว่าห้ามพลาดรถเข้ามาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าคัน ยี่สิบหก คัน ตอนนี้ติดจองไปแล้วครึ่งต่อครึ่งนะคะ เหลือเพียงไม่กี่คันเท่านั้นเองนะคะ ที่ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะลูกค้า แล้วก็อีกคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คันนี้ Isuzu mu-X สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพันสิบแปด นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ภายในเหมือนกันต่างกันที่เลขไมล์แล้วก็ราคานะคะสำหรับตัวนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะ เลขไมล์ถือว่าคันนี้เลขไมล์น้อยสุดเลยนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะสำหรับคันนี้นะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาดูสีดำอีกหนึ่งคัน สีดำมีสองคันติดจองไปแล้วหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu mu-X หนึ่งจุดเก้า Dionic ปี สองพันสิบเก้า เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า กระจังหน้าแบบโครเมียมสองเส้นเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light กระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นชุดแต่งของเขามาให้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้ครบไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มีมาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของ ภายในนะคะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้นะคะ เครื่องเล่นซีดี หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ อ่าหมื่น หมื่นสี่ผ่อนประมาณหมื่นสี่นะคะในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยเบาะหนังสีดำนะคะ ดูแลง่ายไม่เลอะติดแอร์รอบคันมาพร้อมกับไฟในเก๋งมีมาให้พร้อมติดจอกลางมาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขามีที่ชาร์จแบตเตอรี่มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานเป็นของ Isuzu โดยตรงเลยช่วงไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ ในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระสามารถพับเบาะลงไปได้ แล้วก็วางของในส่วนของตรงนี้ได้นะคะริ้วรอยต่างๆ เรามีการเก็บงานให้มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้เรียบร้อยหมดเลยนะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปของเครื่อง หนึ่งจุดเก้า มีมาให้แล้วเขาปรับราคาลงมาแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Isuzu mu-X หนึ่งจุดเก้า Dionic นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าหมดแล้วนะคะ สำหรับใครที่มีรายได้ประมาณ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคันนี้คันเดียวจบเลยนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่หนึ่งแสน อ่า ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลเท่านั้นเอง เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะสำหรับ หนึ่งจุดเก้า Dionic ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยค่ะ คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้า เป็นตัวปี สองพันสิบแปด เช่นเดียวกันนะคะ เป็น Isuzu mu-X สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์สวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สิบ กว่าคันนะคะ ไม่ถึง ยี่สิบ คันกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรืออยู่ภายในปริมณฑลภายในกรุงเทพรีบมาซื้อรถที่ราคาถูกๆกันเยอะมากนะคะ และที่สำคัญตัวนี้เขาได้เป็นตัวท็อปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะใครที่เป็นสาวก มิว เอ็กซ์ นะคะ พิงบอกเลยว่าห้ามพลาดล็อตนี้เป็นล็อตพิเศษจริงๆนะคะ ราคาไม่ถึง เจ็ดแสน เหลือเพียงแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเลขไมล์แสนสี่แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เขาได้เป็นตัวท็อปมาให้อีกด้วยนะคะ มาดูคันต่อไปกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้า Isuzu mu-X สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพัน สิบเก้า นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะ ตัวนี้ นะคะ ทะเบียน เจ็ด หกสามหนึ่ง นะคะ สีบรอนซ์เงินสีที่ดูแลง่าย ครบเครื่องให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ติดกล้องหน้ากล้องหลังมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลย นะคะ ยังไม่พอนะคะ แล้วก็ในส่วนของติดแอร์รอบคันนะคะ จอกลางมีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ยังไม่พอนะคะ คุณลูกค้ามีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้สามารถพับเบาะลงไปได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถพับเบาะลงไปนอนแบบนี้ได้เลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียว นะคะสำหรับคันนี้นะใครที่เป็นสาวก มิว เอ็กซ์ บอกเลยว่าล็อตนี้พิงไม่อยากให้พลาด นะคะ เพราะว่าเหลือเพียงแค่สิบกว่าคันรีบมาอัปเดตสต็อกให้กับพี่ๆได้ดูกันเลยนะคะ ว่าลูกค้าท่านใดที่ เป็นสาวก MU-X นะคะ บอกเลยว่าเรามีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ในย่านนี้เลยนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายให้อีก สามสิบ วัน และยังไม่พอนะคะ warranty ของเรานะคะมีถึงการมีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกด้วยนะคะ ซ่อมศูนย์ทุกกรณีสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถกับบริษัทเพชรยนต์นะคะ รีบเข้ามาดูกันได้เลยที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามี สอง สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะสำหรับออกสำหรับของพิงนะคะ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายรับเหมาออกได้นะคะ จดทะเบียนการค้าจดทะเบียนพาณิชย์ ออกได้มีสัญญาเช่าสามารถออกได้เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ จับไฟแนนซ์นอกสถานที่เรามีให้ต่างจังหวัดออกได้เตรียมเอกสารมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ส่งรถสไลด์ให้ถึงที่เลยนะคะ แถมน้ำมันเต็มถังให้อีกด้วย ยังไม่พอแถมประกันเครื่องเกียร์ให้กับคุณลูกค้าอีกนะคะ สนใจคันไหนนะคะ รีบโทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ